สี่มาที่ไหนเขาเยอะแยะ เอฟ ซี มาทางไหนเนาะ คือหลายเถอะ ฮะ บอก
ป้าถอนมาถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
ถ่ายรูป ค่อยถ่ายบ่เป็น
ป้าถอนยืนเคียงก็ได้เดี๋ยวไปถ่ายเอง
เออก็ว่าจังสั้นได้ไหม
เจ้าผิดนะยาย
หืม
เพิ่นเรียกซื้อเจ้าผิด
อืม
เอา ป้าจำลองเนาะ
เออ
โอ้ โอ้ยเนาะ
ยายจำลอง
มาแต่ใส
โอ้ยก็ลืมเนาะ
มาแต่ใส
มาแต่ อุดรค่ะ
ป้าถอนคือสวยแท้
ป้าจำลอง
โอป้าจำลอง
อืม
อืม
งามค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะมาเที่ยวบอก
จ้ามาก็มาดูค่ะ เอ้าลุงพลไม่อยู่เหรอคะ
ลุงพลอยู่ลุงพลขายของ
อืมอืมอืม
เอฟ ซี มาแต่อุดรค่ะ เฮ้ยโทรศัพท์ก็มันห้อนนะ
เงียบเลย เอฟ ซี ข่อย สวัสดีครับคุณยูยูครับสวัสดีครับคุณนครครับ ชมมุงปู่นะครับผม สู่บริการที่สุด ใครสนใจโปรก็ นะปักหมุดไว้นะครับ
เด็กน้อยก็มาเด้อทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่ก็มากันเนาะ มากราบไหว้หลวงองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ค่ะ องค์ปู่ปาริจิตนาครา ค่ะ เออไหว้พระเอา ไหว้พระให้เรียนสูงสูง อืม ไหว้พระเอออธิษฐานเอา อ่า
เอาน้องพาขวัญอธิษฐานลูกอธิษฐานสา
มาจากอุดรนะไกลเนาะ
จ้ามาจากอุดรค่ะ โนนสะอาดค่ะ
บ้านโนนสะอาดที่ยายไปอันนั้นบ่ไปอันแจกของนะบ่
โนนสะอาดค่ะโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีเห็นไหม
เออ
จ้า
คือว่ายายไปน้ำท่วมอยู่นะ
จ้าโนนสะอาดนะคะ
ตรงมาไหว้ไหว้พระเลยบ่ตรงมานี่เลยบ่
จ้า
โอ้ อยากมาเจอลุงบ่
จ้า
ลุงอยู่
ชอบมากเลยป้า
ขอแล้วจะทำยังไงลุงขายของอยู่เนาะ
จ้าป้าจำลองชอบมาก
จ้าขอบคุณค่ะ เอาพาเด็กน้อยไปกราบไหว้บูชาองค์ปู่ปาริจิตกับคุณแม่ อืมลูกหลานทางบึดเนาะ อืม อืมไปแล้วเนาะ องค์ปู่ปริจิต แล้วยายก็กลับมาที่เดิม ไม่ได้ไปอ่านปูเพราะอ่านยังไงเขาก็ไม่ซื้อยายยายเหนื่อยพูด ยายเป็น
ยาย
ฮะ
เหนื่อยพูดเล่นมา
เหนื่อยพูดยายเป็นคนไม่เศร้าซี่นะ ถ้าเขาจะสั่งก็สั่งซื้อเลยเขาไม่สั่งแล้ว ยายก็เป็นคนไม่ค่อยชอบพูดเยอะ
หลายๆค
อืมหลายๆคำ พูดคำเดียวจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่
ำปักหมุดไว้อย่างเดียวเลย
อ่า ปักหมุดไว้อย่างเดียวบางทีเราก็อยากให้ เอฟ ซี ซื้อแต่บางทีเขาก็ไม่
แม่น้ำจิ้มไรสดเลยไหมขายดีแฮง
ไม่มี มีทรัพย์น้อยเขาก็ไม่ซื้อ
พี เอฟ ซี เขาซับน้อยเนาะตรงนี้
อืม
แม่สวัสดีครับ
พี่มาข้างพี่
นั่ง
ได้ชักโปแล้ว
ห้อนแม่ห้อน
ฮะเบียร์ ได้กี่โปเราขายทุกวันก็ได้
เบียร์ ขายมาเป็นนะ
เพราะว่าบางที เอฟ ซี ยายก็ยังจนอยู่เด้อ
เออ
เอฟ ซี ยายจนอยู่วันนี้ เอฟ ซี ยายจะรวยนะคะตอนเย็นค่ะคุณยายจะอยู่เคียงข้างลุง ค่ะ เบียร์นั่ง
อืม
หรือเราเข้าไปช็อปดอกอ้อมา
พี่พี่อ้อแล้ว
ฮะ
อยู่ข้างในอ่ะไม่ขาย
ก็ไม่เป็นไรเข้าไปช็อปนะก็ไม่เป็นไรเพราะแม่อยู่อยู่นั่นอยู่แล้วดูยายดูคลิปตอนบัก
ดูบรรยากาศด้านนอก
บักสองร้อย แต่ตอนนี้บักสองร้อยมันก็ มันก็รู้สึกว่ามันอ่อนลงแล้วได้
มีมีแต่หมักสามสลึง
อ่า บักสองร้อยก็อย่าดอกอดีตบางทีมันก็ลงผิดก็ได้คนนะอย่าไปคิดอะไรมากมายดอก
อืม แม่งขายแล้ว
ข้าวเที่ยงบ่
อืม
ป้านกินแล้ว
มื้อแรงกินอหย่างไรมื้อแรง
มื้อแรกไปกินอย่างหมูกระทะบ่
โอ้อยู่ไสอ่ะ
เตาง่อยไปแล้วเนาะ
ไปกับผู้ใดอ่ะแม่
อ่ะดอกอ้อเลย
โอ้เด็ดออกมาทวนเลย
กับพระอาจารย์ปากค่ะ ยายดูคลิปตอนบักสองร้อยด่าลุงกับพระอาจารย์บาปนะ ก็เรื่องของมันมันอยากบาปก็ให้มันด่าลูกเราไม่อยากบาปเราไม่ต้องไปตามมันจบ
อืม
อืม แม่นบ่
อืม
ฮะ อันไหนดีเราก็ทำอันไหนไม่ดีจะไปทำตามมันทำไม เออ เอออยู่ตรงละยาย ข้างใน ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่อยู่ข้างอยู่ข้างนอกนี่ถ้า เอฟ ซี จะสั่งยายก็จดจดแล้วก็ไปบอกเขาก็ได้นี่ มันไม่จำเป็นดอก อืม อยู่ตรงไหนถ้า เอฟ ซี สั่งซื้อก็ได้ค่าคอมคือเก่า
อืม
เออ บักสองร้อย หมายถึง หูจักคอยบริปึกหลอกสองร้อยนะคอยหูตั้งนานแล้วเจ้านั่นแหละปึก อืม สั่งดิ คอยหูจักโยบักสองร้อยนะคือไผน่ะ อืม ยายหนู หนูไม่ หนูไปมกรา บอกพี่ติ๋วมา จะพยายามไปหา จะพยายามไปทานข้าวค่ะ เอาไม่อยาก อยู่บริยูเลยเจ้าเว่าจังสีคอยบอกเข้าใจเด้อหลังไม่ผู้ ยายพี่ติ๋วมาไหมมกราอันนี้ก็ไม่ทราบค่ะ เออ มาดามอยู่เมาะเมาะแมะแมะดีแล้วค่ะ แล้วแต่เด้อคันเจ้าอยากให้คอยอยู่แบบอันโหดโหดคอยก็อยู่ อยู่แบบเมาะเมาะแม่แม่คอยก็อยู่ได้คอยเอาสองสไตล์เป็นคนสองซิมค่ะ ยายว่าคนอื่นปึกไง ได้ไง เอ้าคำคอนเทนต์ของคอยเนาะเจ้าก็สิไปแบบบ้าตามคอยฉันตี เออ คอยว่าจังสั้นเจ้าก็สิเชื่อโลดฉันบอก แม่ โอ้ยโอ้ยโดนยายลองละเพิ่นว่าฮ้านจังสั้นแหละ คนมาแต่อุดรคุณน่ะนั่นน่ะ เอฟ ซี น่ะ อ่าเบียร์ เอฟ ซี มาแต่อุดร
อืม
อืม
โอ้
เหมือนกับน้องเบียร์นี่ว่าแก๊งสามสลึงแก๊งสามสลึงมันมีสามสี่คนเนาะ สี่คนบ่วะ สี่คนเนาะ
สามถึงมีหลายคนไหม
หลายคนมันภายแน่
คนที่บ่เต็มบาทแม่นเบิดนะครับ
เออคนที่บ่เต็มบาทเพราะว่ามันสามสลึงเนาะ แต่เราก็ต้องแยกแยะหนึ่งในสี่ในห้านั้นเป็นใครมาจากไหนเราก็ต้องแยกแยะค่ะไม่ใช่ว่าสามสลึงจะมีหัวใจเหมือนกันแม่นยูมีหัวใจแดงเหมือนกันแต่ผ่าออกมามันคนละสีก็เป็นนะ บักทรงห้วยมันอีสาลุงเออรู้แล้วว่ามันอีสาน่ะนะ
เป็นทหารสหรัฐอเมริกา
อือหือ นู่นนะให้ดู เอฟ ซี น้อยๆนะมาจากอุดรน่ะ นี่นี่ นี่กำลังเดินมา มาไหว้ปู่ปาริจิตนะคะขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะจ้าบ๊ายบาย thank you.